ดวงชะตาลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคม ดาวประจำตัวของคุณนะคะ คือดาวเสาร์นำหน้าดวงชะตาอยู่ในเรือนการเงินไปประมาณ 2 ปีครึ่ง จึงเป็นช่วงของชีวิตที่ควรจะคิดวางแผนเรื่องเงินขยันแล้วได้เงิน รายจ่ายอาจจะมีมากก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ จะเก็บเงินจะประหยัดอะไรมันก็อาจจะยากสักหน่อย แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยดาว อยู่ในภพอริที่จะเข้าสู่ภพปัตตนิมาเล็งจุดเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากดวงชะตาแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อของการต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆนะคะ เรื่องการงานถ้าเกิดว่าคุณทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะคะทำงานแบบมี partner แบบเนี้ยระวังความขัดแย้งหน่อยเพราะว่าดาวการงานคือดาวศุกร์นะคะเล็งดวงชะตาอยู่ศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะคะศุกร์7คือศุกร์เล็งเป็นพินทุบาทตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นการทำงานกับหุ้นส่วน การทำงานกับ partner การแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะคะ ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปด้วยความประนีประนอมแล้วก็ระมัดระวัง ถึงแม้ว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นก็ตาม ก็จะเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางความขัดแย้งนะคะ แต่ว่ายังดีหน่อยที่การติดต่อเจรจาอะไรต่างๆ การประสานงานอะไรต่างๆเนี่ยยังพอเข้าที่เข้าทาง ยังพอที่จะมีผลดีผลได้กับคุณอยู่บ้าง เรื่องการเงินค่ะ รายจ่ายเกิดขึ้นรอบตัว แต่ว่าก็จะมีช่องทางในการเงินเข้ามานะ คุณจะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ได้เงินได้กำไรจากการค้าการขายนะคะ มีกำไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกอะค่ะ ได้มาก แต่ก็มีรายจ่ายมากด้วย แล้วก็ระวังรายจ่ายแบบฉับพลันทันด่วนอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ต้องห้ามเดือนนี้ก็คือระมัดระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ไม่ว่าจะสนิทกันแค่ไหนก็ตาม เงินออกจากกระเป๋าเราไปแล้วก็เป็นของคนอื่นนะจ๊ะ อันนี้ก็เตือนกัน ระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือรายจ่ายที่เกินความจำเป็นจากตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ประหยัดหน่อยดีกว่า ความรักค่ะ ดาวแห่งความรักคือดาวศุกร์ ดาวดวงนี้เล็งดวงชะตาเป็นพินทุบาทนะคะ เพราะว่า ดาวความรักเนี่ยพอเป็นพินทุบาทเนี่ยก็จะทำให้ความรักมันร้อนรุ่มกลุ้มอกกลุ้มใจไปหมดนะคะ มันไม่สมหวังความรักมีปัญหา คนรักอาจจะหึงหวง จุกจิก สอดแนมคุณ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาแทรกซึม หรือว่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันน่าอึดอัดกดดันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะพูดยังไงอะ ถ้ารักกันมันก็ต้องปิดหูปิดตาข้างนึงอะเนาะ บางทีมันก็ทำเอาหูไปนาวตาไปไร่บ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต่างคนต่างแรงอะปะทะกันมันก็ปัญหามันก็ใหญ่โตบานปลายไม่จบไม่สิ้นนะคะ ในเดือนนี้สิ่งที่เสริมดวงชะตาคืออะไร อ่ะไหว้สักการะเทพเสาร์เลยเป็นเทพประจำตัวของคุณลัคนาราศีมังกรมีเทพเสาร์เป็นเทพประจำตัวนะคะและพระเสาร์ก็เป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับพระราหูเสาราหูคู่มิตรใหญ่และพระราหูเนี่ยก็เป็นดาวการเงินของคนที่เกิดในราศีมังกรด้วยนะคะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรคุณจะได้มิตรที่ดีมาช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องการเงินนะคะรวมถึงเทพพระราหูทรงครุฑเนี่ยเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีทำให้คุณโชคดีในเรื่องการเงินส่วนเทพเสาร์เป็นเทพประจำตัวก็จะเสริมดวงชะตาให้เกิดความมั่นคงค่ะ